สบายดีท่านผู้ชม บักม่วงนะสะแดด บักม่วงกูในตู้เย็นหั่นเด้ เอามา เอามา ก่อนมันสิสุกก่อนนะ
เอามาให้กินแน่ จะค่ำเองสิลงเมือเฮ้ย
โอ้ย หาให้เขาปั่นมาตั้ม
ไหวไปอยู่นำหลานแล้วเฮ้ย
ไปจับซอยเขานี่มัน
สบายดี
มองไปเห็น
อยู่นำผู้หลานอยู่เทิงเตียงแล้วบัดนี้
จบดราม่านะ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับฉันอีก
จะเมือแล้วค่ะ ส่งค่ารถนะเด้อ อันนี้พอเมือพอดี พอเมือบอกเคนมา สิเว้าให้แล้ว
มาก็มีเวียกมีงานจังมาเฮ้ย
มาแม่น้องเคนอยู่กับลูก แล้วพอน้องเคนมาลาว สั่นสีแล้ว อันหกปากคนเนาะ
เอ้ย ก็เหมือนชาวบ้านเฮานี่แหละ ไอ้พวกเบิ่งคลิปนะก็ได้
มันก็บ่แตกต่างหยังกันดอกเนาะเฮ้ย
โอ้ย มันบ่ได้แตกต่าง มันแตกตรงที่ว่าเฮ็ดโตมา โตมานะ
แม่น
ตีปาก
กินมะม่วง
มะม่วงกูน่าเอามา สรุปแล้วได้อยุซีนะ
กำลังต่อรองกับคนขายอยู่
เจดามากินจุ่มเพียงเมงเลยเฮ้ย สิสลองตัวอันปั่นข่าวแล้ว
500
โอ้ย เอาไปพอกิน
กำลังใจพอมีมาเตียงว่าเอา 1,000 ว่ะ
โอ้ ตั้งแต่เช้านะฮะสู <coughs> ดู หนูยำออกไปดูสาร
จะเอามือถือวิน ที่นักแต่ของกินนะกูมันนี่เอง มะขาม
มื้ออื่นสิไปหาเลาะเบิ่งของแถวสวรรค์
เอาบ่จะเป็นนะบ่า
มองไปเห็น
เรื่องอื่นก็อย่าไปใส่งัวควาย บ่ได้ ไปเอามันนี่ก็บ่สบายอยู่ 10 โมงมันฮ้อนเช้าแบบบ่ควายน่ะ ยามมื้อเช้าก็ลุกแต่เช้าแต่เช้า
สิไปเติมแก๊สนะใส่ว่ามื้ออื่นนี่วะ หืม ไปเติมแก๊สนะใส่
อันนี้เคยไปเติม
เอาด้วย
ว่าไงมึงปั่นได้อยู่
นะเรากินก่อน
มันแล้วแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วแล้ว บ่แล้วก็มานอนก่อน เจ้าสิมันจะบ่แล้วก็ว่านะบ่
แล้วแต่มัน
เออ เมื่อคืนนี่บ่เห็นได้เมื่อคืนนี่
ได้บ่เห็นน่ะ
เห็นไหม
บ่เห็นนะ
ปลาแดก
ป้า กูเจียจะไปกอดบักแจงบ่เห็นพี่อ้าย
โอ้ย
ก็บาปพอแพ้กันบ่อย
พ่อบ้าน พ่อบ้าน กินผสมเด้อ
เมือแล้วเด้อ ป้าสิพาดเอาดอกเขานั่น
โอ้แบกกันเลย
ห่วย
โอ้ย
อย่ามาให้เด้อ
หวานโกง
10 โมงกว่าเพิ่นออกมากูก็นั่งเนาะกูก็ยากให้คนลุกอยู่อย่างทั้งคนอย่างทั้งผี มันบ่ให้เมื่อมันก็บาป
แจ่วกะปิพี่ มันแซ่บนะมึง สบายดีค่ะมือส้ม
หอมเลย หอม
เองนางน้ำเจดำปีหน้าแล้วไปเห็ดเทียงอัน
สุกไปแล้วเลย
ไปอันเห็ดอันนั้นเฮ้ยใหม่เฮ้ย
สุกแล้ว
แอมเทียงตัวใหม่เฮ้ยดำต้องไปเห็ดประตูหลอกป่ะ
ยังบ่ได้ส่งอยู่นะ
นอนอยู่หัน เอาเรื่องจริงนะนี่
น่าบ่หวยนะ
แอมมันเล่าแล้วเขาก็หลอก
เอาไปแอะมันได้จะได้ผัวเฮ้ย
อ้าวไปจะมันลายไปจะมันลายผัวเลยเนาะ แต่เปิดสะโพก
ละหัวลากอย่ามากว่าผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลงผู้เป็นได้ได
หลับสะโพกที่ว่า
อันคันใดเที่ยงนี่
หลับสะโพกที่ว่ามันยังกบมา หาเห็ดมา
กับผู้ไพ่เลย
อืม เท้าเท้าก็มีกระปูมาแลกเจ้า
ก็ปฏิวัติกะซะเฮ้ยเอื้อยปฏิว่าเห็นอาเห็นอ่าน งานดีภาษีไปแย่งซะเนาะ
โอ้ย
เออ
ตอนนี้ก็มีคนจากสีอยู่ปะ
อ่ะ
โอ๊ย
ปาดคอมันเลย มันดูถูกมือดำ
อืม
เอามันโหลดตัดคอมันขาดโหลดเลือดเลือดออกมาโหลด น้องสโนจะว่าแต่โคกอยู่ได้ยังมาหามันค่ะ
อืม
ประมาทอานะฮะ
ตัวขันไดบ่แห้งบ่คะน้ำบ่
อืม
น่าก็เลย
ก็มันไก่น้ำสาง
น้ำสางก็จะหารเลย
เออ
ทางบริษัทยังหาตักขึ้นมาโหดบ่ งานอยู่ว่าขันไดก็บ่แห้ง
เธอได้ เธออยากซุ่มยังก็ไปซุ่มเทียงเธอค่ะ
เฮ้ย ไอ้เอ็งคอหมาหนึ่งได้บ่เฮ้ย
อืมหมากใหญ่มีได้บ่ล่ะค่ะยังซื้อมาแต่เฮ้ยปักสองนะ
ปักสองปันจิตายผูกกองก็คืนเพียงคอนะ
อืม
ตลาดใหม่นะ
พอได้กิน
อืมกินบาตรบีคือบ่สุกมันคือบาตรที่ซองคือเจ้า
เอามาเมา
มะม่วงซ้ำมาดูมะม่วงมาจากเขมรนั่นนี่นะ
มันบ่เข้าก็เจอกับพี่
เฮ้ย
หึ
5 โลร้อย6 โลร้อยช่องจอมนั่น
นี่นะ
อันนี้บ่
โอ้
อันตัวมันดิบตัวมันสุกนะ
เดี๋ยวสิส่งไปหอนลาว
แม่นบ่ม่วงตัวมันสุกเขากินน่ะ
เออ
หน่วยละโลหั่นได้
บอยคนละอย่างอะนะ
คนละอย่างบ่
พี่แต่มะม่วงอะไรอยู่บนช่องจอมเลย
เมื่อมะม่วงต้นนะคะน้องเองคือบ่ได้กินน้ำพอหมาเว้ยคือเบิดไว้ได้ได้
กูว่าสิรักกูกลายกันกลายลงกูว่าสิรักเอาซะบ่ และบ่เห็นจ่อย
เรื่องมาจะไปเที่ยวจะว่าเรือเบิดเรือแต่ต้น
เรือหน่วยเดียวมือน่ะเองก็มาผ่าน
จงใจอีเอื้อยอยู่
เองเนี่ยมาผ่าน
โอ้ยมันปูผานี่ยังบ่ได้กินอยู่
บ่แม่นว่ามันบ่กินเจดำมันบ่มีเวลาเห็ดสเต็ก
แน่ปิดแล้วบ่หุงสุกน่ะ
โอ้
โอ้ยมันเปื่อยเลยทุกอย่าง
บ่ได้กินซะบ่
มันกินของเขาแต่พ่อนั้นมันกินเอง
ไปวันไหนบ่อยู่นะ
เราจะกินจุ่มเพียแซ่บๆเพราะว่า
มันกินหาอร่อย
ให้ค่ะ
มันปัง
อ๋อ
ยายน้ำตาลมันบ่หลายคุณยายเอง
บ่หวานบ่
เจดำ เอ็มบอกอันพอบางง่วงมาคืนนี่วันอย่าซิกเด้อเดี๋ยวซิมอนอยู่วัด
โอ้ตัวบ่จะไปมันอยู่ให้เปลืองเขาเด้อ
อือ เดี๋ยวตัวลงไปภาพ
ไปบ้านบอกว่าจะแตกค่ะบ้านบอกแล้ว
แล้วก็บอกว่าอยากกินอยู่บ้านน้ำโมงใช่แล้วก็ว่า
ว่าที่จะมาแตกค่ะบ้านน้ำมงบ่เป็นไปบ่ได้
นอกกระบัวได้ ครบรอบพอดีเลย
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
อาจจะเป็นไอ้แต่มาได้ใจ
เมื่อวานนี้ปันแก่ข่าวไปส่งครับบอก
ไปไกลเจมันติ เฮ้ยไอ้ปันไปเกิดกับเตน้อยเมื่อวานนี่นะห้องเป็นบาปอะก็สิกูไปขายของไม่ใช่หนีมึงเฮ้ย
ไปไปไปนำกันตลอดแล้วจนเมียมันหายไปตึกแฮกสอนรถจักรไปนำกันเมียมันหาย
ไอ้ตกนะ
เออ กูโอ้ทัวก็จะตั้งเลยตั้งเลยก็ว่าควรลูกไผ่
เออ
ไปหาก็ลุงรอดเฮ้ย โทรมาหามันโทรมาคือของมันโทรมาหาแม่หน่อย
เขามันอยากไปเราอ่ะแกนไปยังมีหล่นเราทางผัว
เอ็มก็ว่าอยู่พี่นางจะเอาโทรศัพท์มาให้ย่าหลับบ่แม่จะตั้งไว้
เมียกัน
แหละ
มันจะสีหวานเหรอ
น่าไม่มา
เนี่ยบักดาวยังไม่ได้เจ็บท้องแล้วมาสู่ดื้อนี่
ก็มาคลอด
ใกล้แล้ว
ขนาดวันที่เท่าไหร่ก่อน
ใกล้แล้วนอนนอนผิดกันได้กระเจ็บนอนนายกระเจ็บครั้งนี้กระเจ็บลูกกระเจ็บนายกระเจ็บไก่แล้ว
เตือนนะ
เออเจ็บแหละ
เริ่มเจ็บขี้นะ
อืม
เริ่มแบบว่า ปวดละ
ทรมานแห้งเลยได้เดือนสิได้แล้วมันเจ็บ
อย่าปากเคยขอมันก็ได้170เถอะพอแห้ง
เจ็บที่เบิด
สลองเลย
170กว่าคนเขามาว่าอีกที ก็สี่ข้าง
คือว่าอยู่หน้าจะหาสอบจะหาซิปวะ
ตารางว่ายุ่งเลยเนาะ
บ่เวลาซื้อซีกินเลยเนาะก็แดก
อืมอืม
ยำเล่นก็เอาเขาอยู่หน้าซีซะ
โคกี้ใกล้ๆนะเฮ้ย
เดี๋ยวมามาซันนั่นน่ะ
มันเอาไว้อยู่เนาะ
แม่ ปล่อยเขาจะ20-30จ้ะ มันไหวอยู่40%ติตารางตัวกับบริใหญ่
ว่าแล้วเมื่อก่อนเฮ้ย
ตอนนี้ก็กินอะไรเดือนอยู่นะเฮ้ย
เออนะ
เมื่อก่อนจะมาบ้านก้มที่ให้
มันก็บ่ได้ไป โอ้ยยังก็บอกยังมาบอกกลมสั่งมาเองสิเฮ้ย
บ้านก้มแม่งว่า กลับคืนเมื่อก็ได้ก็ได้ก็ยังว่าอยู่
มันจะหน่อยใจอยู่ พี่เจนไปเรียกน้ำมากินมะม่วงลูก
ยังก็บังกะอ้อยจะบอกยังก็
อะไร
ทางมันตะกี้เนี่ย
โอ้ย กินยายังอ่ะ
กุ้งเหรอ
โอ้โห <coughs> กูแสบกะปิคือ
เออกูยังไม่ได้จิ้มเลยบ่ได้จิ้มก่อน จิ้มนะ
น้ำมันอยู่ไหน
อืมบ้า
เมื่อเราพอเส้นตำลงก็แซ่บแซ่บนะหน้าน่ะตำเกียร์พงเลย
อืม
ไปมาถามหาเทียงอีกแค่น่ะ
มาส่ง
ของอะไร
กล้วย นุ้ย
อ้าว
แม่นบ่
นุ่ยบ่ถามน่ะ เนาะ เอา บ่ได้ว่าผู้ใด ดูข้อได้กันสิขาด
นี่น้ำปลาซอย
จอย
หากันมามาสีหากันตื่นขึ้นเพราะว่ามันเป็นไข้เป็นไอมันจะมาตกออกลงอีกนะ
อืม
มันก็ได้ของแม่บังคับให้กินข้าวกินนมเด้ เบิดนม3ลัง กับ4แพ็ค
กินคนเดียวเลย
บังคับมากินข้าวกินนม
มันมันว่ะ
ก็แซ่บ
มัน มันสมกลมกล่อม
พอดียำเนาะ
อืม
แต่ไม่ชวนผอหนูไปตัดผมมาลูก ดีกว่าตัดอยู่ไทยแต่ว่า60 บาท อันนี้10 บาทนะเฮ้ย
เป็นไง
มันตัดอยู่ไทยถ้ามันตัดอยู่ไทยนะ รอบเดียว40 บาทอันนี้
เป็นไงเนี่ยคือหา
สหาบอก
คือหาพัน
พอตัดหัว
อืม
ไปตัดผมมาให้กันหนามนต์ผึ่งบ่
เฮ้ยเขาเปิดเพลงกันบ่มคืนนั่นนี่นะ ฮะ
งานนะ
นั่นนี่นี่นี่
อืม
อยู่ไซสตุบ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 อยู่
แต่เปิดนั่นแหละ
อยู่นั่นนี่ได้
ก็เปิดฟังแล้วเข้าหันแหละ
นี่ตุบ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  เลิกเติบบ่ แม่นบ่ายโมงจ้ะ
อืมโอ้ยบ่ได้มาบ่
โอ้ยเหลือบ่
บ่ได้ออกมาก็บ่ชวนมัน
แม่นบ่อ้าว
เขาก็นั่งกินอยู่บ้าน
เออ
หน้าหาดมึง
อ้าวตัวนี้ให้สุกแน่เลย จนบวม
อืม
จนบวม
จะซุกเลย อยู่ในห้างมันละซุกเบิดเลยแหละหมูทรง
ไปใส่อะไรเอื่อยนะ
ข้าบักไม้เน่าบ่
เอื้อยเอาไข่ไปถวายไปใส่แดกนะ
เอาไว้ซะอีก
ก็เลยซุก
ให้มันแหลวมันถั่วซะเฮ้ย
เฮ้ยเอาไว้ซะอีกนะ
ถวายอันบ้านเฮาเนี่ยถวายบ้านของไผ่เนี่ย
คือว่าเอาไปถวายอีกเพิ่นสั่งอีกจะบ่
อืม
เนี่ยจะดี
โอ้ยหอมเลยมีแห้งเลยหอม
ซุกเรา
เตรียมหาพรจากแม่จอยโลดแล้วก็ บอกคือผู้ใหญ่ใจดีอยู่ประเทศยังเพิ่นก็สิเวลาบ่ให้พรก็สิว่า มาจากประเทศยังเพิ่นชื่ออะไร ให้พรจะได้ละเอียดจะคนลุกเลยเว้ย
อืม
แม่จอยนะ
อืมอืมอืม
แซ่บๆ รีบหามากินแล้วพี่น้อง น้ำลายแตก กะปิแท้
หอมอยู่คือกุ้งนะเทน
มันก็จะเอากุ้งแล้วเห็ดกะปิ
เออกะปิกุ้ง
ปกติกูสิเคยเห็นแต่กะปิเค็มๆมาเลย
มันของแท้